ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับพอกันคือเก่าครับผมนะครับ ยามมื้อแลงๆเนาะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงๆครับผม วันนี้จะพามาเบิ่งสวนนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับ เริ่มจะเฮ็ด ผักสวนครัวแล้วครับผมนะครับเฮ็ดบ่หลายครับผมเฮ็ดประมาณ สามงานนะครับ สามงานถึงไร่หนึ่งนี่ครับประมาณนี้แหละครับผม พามาเบิ่งเนาะ ครับ ตัวนี้ก็ได้เตรียมแปลงเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ครับเตรียมแปลงครับ ตัวนี้เฮ็ดจะเฮ็ดหมูหมูครับ จะใส่แบบใหม่ครับจะเอา ขี้ไก่ครับลงร่องมันเลยครับแล้วก็ผสมเลยครับ ตามมาเบิ่งครับเนาะ ครับ ปลูกบ่หลายครับปลูกประมาณสามสี่ข้องครับผม เริ่มเตรียมดินเนาะครับเนาะ เตรียมดินแล้วครับ ตัวนี้นะครับขี้ไก่ครับไปเอาขี้ไก่มา เตรียมขี้ไก่ครับตัวนี้ปลูกแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ปลูกผัก ปลูกมันครับมันหัวแหล่ๆครับผม มันแก้วนะครับมันแก้ว กองหนึ่ง บ่เฮ็ดหลายครับผมเฮ็ดพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็จะปลูกมักแตงครับ มักแตงไทยครับนี่ครับ ตัวนี้ปลูกบักหมูครับ ตัวนี้บักหมูเนาะ ตัวนี้บักแตงไทยครับเตรียมกำลัง จะปลูกคือกันครับผม บักแตงไทยนี่จะปลูกประมาณสองข้องครับ ก็ที่ประมาณนี้แหล้วครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะสองข้อง นะครับ สองข้อง พามาเบิ่งเนาะครับเนาะกำลังเฮ็ดเนาะ นะครับยังบ่ทันประสบผลสำเร็จครับผมแต่ว่าก็เตรียมแปลงเตรียมหยังนะครับเอารถมาปั่นนะครับ ทางท่านนี้ครับ จะปลูกบักทั่วครับผม บักทั่วกับบักแตงครับ อย่างละสามข้องครับ ยาวอยู่ครับพี่น้อง ก็จะปลูกถึงนี่ครับ อย่างละสามคลอง ยาวมานี่ครับ ตรงนี้จะเป็น คลองน้ำนะคลองน้ำชลประทานเนาะไหลมานี่ครับ เขาจะเฮาก็อัดขึ้นเทิงผุนปุ๊บปล่อยน้ำ หล่องน้ำเลยครับผม บ่ต้องหดเนาะ นะครับ เอาเบิ่งนะครับแต่ว่าตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางนี่เป็น ท่านครับ พุทราบาดเฮาเนาะครับเนาะ ท่านนะครับ ตอนนี้กำลังมีผลผลิตแล้วครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง อู้มีแต่หน่วยใหญ่ครับผม เดี๋ยวครับเด้อ เดี๋ยวครับ ตัวนี้ปลอดสารพิษเด้อครับเด้อนี่ มาเบิ่ง ตอนนี้ นี่ครับหลายครับ บ่ได้ เบิ่งเด้อครับผมอุ้ย ครับขั้นสามรถครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ครับ มัน คือถ้ามันบ่ดกต้องก็จะมีแต่หน่วยใหญ่ครับ นะครับ ก็คือบ่บ่ให้มันดกปานใดครับ พยายามเอาออกครับมันก็จะหน่วยใหญ่ถ้ามันเป็นหลายมันจะเป็นหน่วยน้อยไปเลยเด้อครับ นี่ครับช่วงมันหันผมกระไทยเบิ่งนะครับผู้ทราบอ่ะเนาะครับเนาะเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งครับอืม เป็นหน่วยใหญ่ครับ นี่ครับ อืม หลายครับผม พอได้กินเนาะครับเนาะผู้ใดมากครับ ตอนซ้อนครับดีละ นี่ครับเด้อ โอ้หลายครับ ปลูกไว้กินเองเนาะครับเนาะ ตัวนี้ปลอดสารพิษครับผม ดูครับมีตัวหน่วยใหญ่ครับเนี่ยเบิ่งเด้อครับข้างบน นะ ตัวนี้ประมาณ นี่ครับประมาณสามสี่มื้อครับได้กินครับเบิ่งครับ ครับเบิ่งหน่วยมัน ครับ อู้เดินสอนบ่ได้มาเบิ่งสวน นี่ประมาณ สี่ห้ามื้อครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งสวนมึงเดียวครับ อุ้ยเดินสอนครับพี่น้อง เจ้าหน่วยนี้พอเก็บแล้วครับเรื่องเลย เดี๋ยวผมเก็บเลยครับ ตัวนี้ครับคือ กินสดๆเลยนะครับบ่มีอัน ครับครับ ถ่ายเบิ่งครับ อืม แบบครับ พาชมสวนน้ำเนาะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่น้ำกันเนาะครับเนาะ นี่ครับหน่วยหนึ่ง นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะเบิ่ง นี่ครับเหลืองบ่ครับเหลืองบ่แสบๆครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งเนาะ ตัวนี้ปิดเลยครับเหลืองละ นี่ครับ อุ้ยครับเดินสวน มาเห็นสวนแล้วอุ้ยมีความสุขครับผม ครับ ถึงถึง เนี่ยอุ้ย เนี่ยครับงานนี่แห้งมีแต่หน่วยใหญ่ครับผมผม หน่วยเดี๋ยวผมจะเก็บไปเบิ่งอีกครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่เก็บครับ ของแท้เลยครับผมพูนครับเหลืองครับแซ่บหวาน นะครับ ให้เบิ่งในไลน์นะครับเนาะ อยู่แบบพอเพียงเนาะครับเนาะ นี่ครับมาข้างหลังครับผม ก็จะเป็นเนี่ยครับผักชีครับ ผักกาดครับ ผักชีผักกาดนะครับ ปลูกผสมผสานกันไปเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นมะพร้าวครับปลูกไว้ มะพร้าวเนาะ มะพร้าวครับตัวผลกำลังขึ้นครับผม ตัวนี้ผักกาดครับผม ผักกาดดอกครับ มีหอมเนาะครับเนาะ กำลังปลูก ตัวนี้ต้นผักกาดครับ ตัวนี้ฟังทั้งนี้จะเป็นพวกหอมพวกอิหยังครับผม หลายๆอย่างครับผม พายางมาเบิ่งกันตัวนี้เพิ่งปลูกใหม่ครับมันก็ว่าท่านงามเนาะ ก็ต้องปลูกเบอร์เสานี่ครับ ครับ ในในตรงนี้เนี่ยอาจจะเอาฟักทองมาใส่ครับ ผสมผสานกันไปเอาทุกอย่างครับผม ครับในในในที่ประมาณเกือบไร่ครับผม แนมเบื้องดินก็มีนะครับพวกหอมพวก หมักหมู แตงไทยครับผม แต่ว่าแนมอยู่ขึ้นข้างบนครับมองขึ้นข้างบนกับปุ๊บ ก็มีบักทันเนาะ ไปกินครับเวลาเฮ็ดงานเมื่อยๆครับกินหวานๆแซ่บๆครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องให้เบิ่งไกลๆเด้อครับเด้อ นะครับ ตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ กินได้เลยครับผม มาหอดนะครับก็กินได้เลยหลายๆคนมาก็อยากเข้ามาเบิ่งครับผมว่าเออว่ะ ท่านนั้นคือสามารถที่จะ กินบ่มีหนอนครับผม มีอยู่ส่วนน้อยครับ ครับเพราะว่าเฮาหล่อแมงวันทองไว้ขวดมันครับเฮาแขวนไว้ นะครับเฮาห้อยไว้แถวๆนี้เนาะครับเนาะ ครับ นั่นเด้อ ตรงนี้เฮาก็ สำรองบ่อบ่อน้ำไว้ครับ บ่อหนึ่งครับผม ก็ใส่ประมาณเดือนหนึ่งครับ น้ำบ่อนี่ก็จะหมดครับผม หลังจากนั้นนะ หลังจากนั้นก็คือน้ำชลประทานจะมาครับผม เราก็เอาลงบ่อนี่ไว้ครับ เอาไว้โลดน้ำเนาะนี่ครับเราเตรียมตัวนี้เราเตรียมไว้แล้ว ตัวนี้ก็จะปลูกผักพายหน่อยครับผม เห็นบ่ครับ คือเราต้องเตรียมไว้ก่อนครับตัวนี้เราก็เอาน้ำมากักไว้นี่เราก็ปลูกผักพายหน่อยไว้ ตัวนี้เราก็ ครับ บักพร้าวครับตัวนี้ก็น้ำ เนาะ อิหยังครับแม่ เอาไว้ใส่ที่ล่ะ
บ่
บ่บ่เอาไว้บ่
หกขีด
อิหยัง
หกขีด
อ่ะเอาไว้ไว้บ่บ่บ่
ไม่เข็มมากมันก็สัตว์นี่เจ้าว่า
ครับตัวนี้นะครับ ขายตะกแตนเนาะครับเนาะ ขายตะกแตนเขามาซื้อตะกแตนกับทีเลย ครับผม เพราะว่าตะกแตนในเฮาก็เลี้ยงคือกันครับ เฮามีใบตองกล้วยให้มันกินครับ เอาผสมผสานเข้าไป บ่ได้เปลืองหยังครับพี่น้อง เฮาก็ไข่เฮาก็มีแล้ว เฮาก็ซื้อแต่ปลาแยงประมาณ สองร้อยครับ เห็นบ่ดีตรงนี้เฮาก็มีปลากล้วย เอาใบมันใบมันก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับบ่มีใบแห้งครับ มีแต่เอาไปให้ ตั๊กแตนกินเบิดครับเพิ่งจิล่ะตอนนี้ก็มีอยู่ อยู่ สองสามอันครับผม เห็นบ่ครับ ตัวนี้ก็คือเอาที่ผสมผสานกันไป เพื่อจะให้มันอยู่รอดเนาะอยู่ นำบ้านเฮาครับบ่ต้องไปหา นะครับ หาเงินหางานในกรุงเทพกรุงไทยเนาะครับเนาะเฮาทำนี่เฮาก็อยู่รอดครับผม นะครับเฮาก็ เฮ็ดหลายๆอย่างเอานะครับหมุนพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับผม ยามนั้นเราก็เฮ็ดนาเฮ็ดนาคู่กันไปครับเฮ็ดนานี่บ่ได้หลายหรอกครับ เฮ็ดนานี่ได้ ได้ขายพอได้ค่ารถเกี่ยวครับ แล้วก็เราก็ได้กินแค่นั้นนะครับอย่างน้อยก็บ่ได้ซื้อข้าวกินเนาะครับ อือนะครับ เออ นี่ครับเกษตรผสมผสานนะบ้านเราก็บ่ได้หลายก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศนำ <laughs> ฝนอิหยังคือตกยามนี่บุครับ ปกตินี่ฝนเนี่ยเริ่มจะเบิดแล้วนะครับ แต่พอตอนนี้นะยัง ตกคือเก่าครับแหล่มาแล้วครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเตรียมสวนนะฮะสมมุติว่าตกมาบ่แรงนี่ปุ๊บ ย้านได้ไถใหม่อยู่ครับพี่น้อง นะครับ แต่ตกมานี่ปุ๊บได้ไถใหม่ทันทีแล้วครับเพราะว่าดินมันแกบลงเรื่อยๆครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งสวนครับ อยู่แบบพอเพียงเนาะครับเนาะ นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับ ครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเด้อ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกดติดคลิปครับผม ครับสวัสดีครับ